ได้แล้วขวดหนึ่ง
วันนี้นะคะ เรามามอบ ลุงยก
เดี๋ยวก่อน
ใช่เนี่ย เรายกนะคะเรายก ความรักของ FC ทุกท่านมาให้ลุงพลนะคะวันนี้ครบหมื่นที่3วันนี้มอบให้ลุงพลเพิ่มอีก100,000 บาทค่ะเชียร์ เลขาดิฉันเอาปากกามาค่ะอย่ามัวแต่ยกล้อค่ะ ปากกาในกระเป๋าแดงๆเอาปากกาให้ลุงเซ็นด่วนนะคะ เช่นเดิมภาษีหักที่จ่ายเรียบร้อย
ลุงเซ็นรับแล้วก็ป้าแตนก็รับไป
นะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ตามระเบียบ
ที่มอบรางวัลชีวิตนะครับให้กับลุงพลนะครับ
ตามระเบียบ
ทุกคนบอกพี่อย่างนี้ค่ะที่โทรเข้ามาถ้าพี่มีโอกาสรับสาย 100% นะคะ
โอ้แซ่บอีหลี
100% ที่พูดถึงลุงพลคือ อยากให้ลุงพลทำงานแบบนี้แหละ อยากให้ลุงพลมีรายได้ อยากให้ทุกคนมีรายได้อยากให้ทุกคนสัมมาอาชีพเพราะฉะนั้นทุกคนย้ำว่ามาดี้พีชอย่าทิ้งลุงพลนะวันนี้มาดี้พีชอยู่ที่นี่แล้วยืนยันว่า เราคือครอบครัวเดียวกันค่ะเชียร์
ปากกาที่ได้งวดที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วได้ปากกา เอาละอ้าว คนละอันในกล่องไม่ใช้เหรอครับ โอ้ไม่ใช้ไม่ เห็นเรียบร้อยนะครับรับ100,000 บาทใน หมื่น ที่สามหมื่นที่สามนะครับหมื่นที่สามนะครับ
เราพูดจริงทำจริงจากความรักจริงๆของทุกคนที่มีให้ทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นลุงถือ เพราะฉะนั้นโปรเซฟลุงพล จะทำให้ยอดของลุงพลในเดือนหน้าครบ 10,000 กล่องหรือเปล่าอยู่ที่ FC นะคะ
หมื่นที่สามแล้วนะครับแสนที่สาม
ก็ต้องบอกว่าทาง รางวัลที่ลุงพลได้รับนะครับก็มาจาก FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ ทางยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ที่ช่วยกันนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นยูทูบเบอร์ที่ สามัคคีกันนะครับที่อยู่บ้านกกอกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับนักขายมือทองหรือนักขายมือใหม่นะครับซึ่งทำให้ยอดตรงนี้เกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบคุณ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่รักสุขภาพนะครับที่ต้องการมี
ค่ะ
ส่วนร่วมด้วยนะครับก็มี เขาเรียกว่าเป็นรางวัลของชีวิตนะครับของแต่ละช่องนะครับใครที่ขายได้เยอะนะครับก็จะมีรางวัลให้กับ ในแต่ละคนนะครับไม่เท่ากันนะครับอันนี้ยืนยันว่าน่าจะไม่เท่ากันทุกท่านนะครับแต่ก็ต้อง หมั่นนะครับ มันขายทุกวันนะครับเราเป็นเซลล์นะครับเซลล์ขาย buy ซื้อนะครับคนที่ซื้อก็คือ FC หรือแม้กระทั่งตัวเราเองต้องซื้อด้วยนะครับต้องทานนะครับมันจะออกมาจากใจจริงๆนะครับลุงพลก็ทานเป็นประจำนะครับอาจจะไม่บ่อยนะครับวันหนึ่งอาจจะทานครั้งหนึ่งหรือ2วันผมอาจจะทานครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่เราทานแบบสม่ำเสมอผมเชื่อว่าทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ค่ะก็ยอดที่ได้มา 10,000 เนี่ยก็มาช่องทางของเหล่ายูทูบเบอร์ด้วย และช่องทางการจัดจำหน่ายอื่นๆของบริษัทนะคะไม่ว่าจะในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะใน Shopee อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ เรายืนยันค่ะว่าเรานำทุกช่องทางมารวมกัน ถ้าเหล่ายูทูบเบอร์ได้เห็นยอดของตัวเองนะคะพี่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่านอกจากยอดที่คุณส่งไป นะคะเราทุกคนพยายาม ต้องรักษาเนื้อแท้ของตัวเองไว้นะคะพี่ยืนยันเลยว่านอกจากช่องยอดที่คุณส่งไปเอง ใครก็ตามที่ยกโทรศัพท์มา บอกว่าให้ใครเราให้เลย เราให้จริงๆเราไม่มีการ คือทุกคนพิสูจน์ได้ค่ะทุกคนพิสูจน์ได้ด้วยใจอันนี้พี่ยืนยันเพราะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันมาจากจรรยาบรรณของเรา มันมาจากใจของเรานะคะยูทูบเบอร์บางท่านอาจจะส่งออเดอร์แค่30แต่มี intensive ในการทำงานของคุณทำไม80เป็นได้เพราะว่าในเหล่าบาง FC บางท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะส่งไลน์ไม่ส่งคุยคุณเห็นเบอร์เขาโทรหาเรา น้องเมเดนะ เมเดนี่ส่งยอดด้วยตัวเองบ่อยมากเพราะว่า เทคโนโลยีน้องเยอะ น้องมีความทันสมัยในการที่คุยกับ YouTube กับ FC ได้แต่ป้าจำลองขาเนี่ย ไม่เคยส่งออเดอร์แม้แต่ใบเดียว แต่นางได้ top ตลอด เพราะนางขยันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องมาว่าใครเก่งไม่เก่งเอาที่ความซื่อสัตย์ความจริงใจในการทำพี่ยืนยันได้เลยว่า ป้าจำลองไม่เคยส่งออเดอร์แม้แต่ใบเดียว แต่ขายดีสุด
เพราะว่าส่งบ่เป็นเด้อ
นะลุงบอกเพราะฉะนั้นใครก็ตามส่งบ่เป็นเด้อยกเบอร์ขึ้นโลด บอกแล้วบอกเขาเด้อว่ามาเจ้าคอยเนี่ยเจ้าก็ได้โลด <laughs> นะคะอันนี้ยืนยันแม้กระทั่งน้องนกยูงเองที่ขายเก่งเป็นมือไฟเนี่ยถ้าน้องเห็นตัวเองน้องจริงๆว่าออเดอร์ที่น้องนกยูงได้เนี่ย
ครับ
มากกว่าที่น้องนกยูงส่งถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะมันคือจรรยาบรรณวิชาชีพของเรา เรามีโอกาสได้คุยกับน้องเมเดย์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าเราทำงานกับมวลชนเราค่อนข้างซีเรียสอยู่นะเราไม่อยากพลาดก็เลยบอกน้องว่าธรรมชาติของการทำงานที่ถูกต้องเนี่ย ยูทูบเบอร์ส่งเท่าไหร่ คุณต้องไม่ได้น้อยกว่านั้น เพราะคุณต้องได้มากกว่า เพราะมันจะมีคนที่รักคุณที่คุณไม่เห็นตัวเขาอะ โทรบอก อันนี้ยืนยันได้ค่ะ ถูกไหมคะ มีใครได้ยอดน้อยกว่าที่ตัวเองเขียนไว้ปะ มีได้มากกว่าไหมคะ ยกมือเลยค่ะ ใครได้มากกว่าค่ะ ยกค่ะ เห็นไหมคะ คือเราพยายามจะทำ วงจรมหัศจรรย์นี้ให้มันครบสมบูรณ์ เพราะถ้าทุกคนสมบูรณ์ทุกอย่างก็ไปได้ค่ะ รักค่ะ รักทุกคน รักยูทูบเบอร์ รักประชาชนชาวไทย รักกันไว้นะคะ ถ้าเรารักกันไว้ จะไม่มีปัญหาการแพ้หรือชนะ เชียร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ